ประวัติการก่อตั้งวิทยาลัยเทคโนโลยีพุทธเกษม บี-เทค น้ำพอง ตั้งอยู่เลขที่ หกสิบเก้า หมู่ สิบ ตำบลหนองกุง อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เปิดทำการเรียนการสอนครั้งแรก เมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า คณะกรรมการที่ปรึกษาวิทยาลัย พระเทพวิสุทธิคุณ เจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น ประธานคณะกรรมการที่ปรึกษาวิทยาลัย พระมงคลปริยัติธาดา รองเจ้าคณะอำเภอน้ำพอง รองประธาน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์เกรียงไกร ปัญญาประเสริฐกุล ผู้ก่อตั้ง ผู้จัดการ ผู้รับใบอนุญาตวิทยาลัยเทคโนโลยีชุมแพไทยเยอรมัน จี เทค ประธานอาชีวศึกษาเอกชนจังหวัดขอนแก่น รองประธาน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ธีรศักดิ์ บึงมุม อดีตผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคโนโลยีพุทธเกษม บี-เทค น้ำพอง กรรมการ การบริหารวิทยาลัย อยู่ภายใต้ความเห็นชอบของคณะกรรมการบริหารวิทยาลัย พระครูสุตตศาสนการ ด็อกเตอร์ รองเจ้าคณะอำเภอน้ำพอง ผู้ก่อตั้ง ผู้จัดการ ผู้รับใบอนุญาตวิทยาลัยเทคโนโลยีพุทธเกษม บี-เทค น้ำพอง ประธานคณะกรรมการบริหาร พ่อครูบุญช่วยวงชาลู อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนหนองกุงวิทยา รองประธาน คณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ นายมนัสแก้วจันทร์ ประธานสภาเทศบาลตำบลวังชัย อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น กรรมการ นางฉันทนา ทรนง สมาชิกสภาเทศบาลตำบลวังชัย อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น กรรมการ นายราชัน คำมูล ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคโนโลยีพุทธเกษม บีเทค น้ำพอง กรรมการและเลขานุการ วิทยาลัยเทคโนโลยีพุทธเกษม บีเทค น้ำพอง เปิดการจัดการเรียนการสอน สอง หลักสูตรดังนี้ หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช แผนกอุตสาหกรรม สาขาวิชาช่างไฟฟ้ากำลังและสาขาวิชาช่างยนต์ แผนกพาณิชยกรรม สาขาวิชาการบัญชีและสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส แผนกอุตสาหกรรม สาขาวิชาไฟฟ้ากำลังและสาขาวิชาเทคนิคยานยนต์ แผนกบริหารธุรกิจ สาขาวิชาการบัญชีและสาขาวิชาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล จัดการศึกษาระบบทวิภาคีด้วยกันทั้งหมด สี่ สาขา จัดการเรียนการสอนในสถานศึกษา สอง ปี และฝึกประสบการณ์วิชาชีพ หนึ่ง ปี นักศึกษาที่ฝึกประสบการณ์วิชาชีพจะได้รับค่าตอบแทนทั้งหมดไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อเดือน วิทยาลัยเทคโนโลยีพุทธเกษม บีเทค น้ำพอง ได้เล็งเห็นความสำคัญด้านการศึกษา จึงจัดมอบทุนเรียนฟรีตลอดหลักสูตร สาม ปี ต่อเนื่อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อสร้างความเท่าเทียมและเสมอภาคของเยาวชนทุกกลุ่ม โดยมุ่งเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้เกิดทักษะในการประกอบอาชีพ และพัฒนาประเทศชาติต่อไป